รายงานผลการปฏิบัติงานตามข้อตกลงในการพัฒนางาน PAA สำหรับข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ตำแหน่งผู้บริหารสถานศึกษา ประจำปีงบประมาณ พุทธศักราช 2567 ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอสังคม สังกัดสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดหนองคาย ข้อมูลผู้จัดทำข้อตกลง นายสัญญา ลิธรรมมา อายุ 45 ปี ตำแหน่งผู้บริหารสถานศึกษา วิทยาฐานะ ชำนาญการพิเศษ สถานศึกษา ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอสังคม ส่วนที่ 1 ข้อตกลงในการพัฒนางาน ตามมาตรฐานตำแหน่ง ข้าพเจ้ามีภาระด้านการบริหารวิชาการและความเป็นผู้นำทางวิชาการ ด้านการบริหารจัดการสถานศึกษา ด้านการบริหารการเปลี่ยนแปลงเชิงกลยุทธ์นวัตกรรม ด้านการบริหารงานชุมชนและเครือข่าย และด้านการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ เป็นไปตามที่ กคศ. กำหนด ด้านที่ 1 ด้านการบริหารวิชาการและความเป็นผู้นำทางวิชาการ ข้าพเจ้า ร่วมกับคณะบุคลากร และผู้มีส่วนเกี่ยวข้องมีส่วนร่วมในการจัดทำมาตรฐานการเรียนรู้ของผู้เรียน ดำเนินการจัดทำและพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษาสอดคล้องกับความต้องการของผู้เรียนและท้องถิ่น มีการพัฒนากระบวนการจัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนหรือผู้รับบริการเป็นสำคัญ ส่งเสริม สนับสนุน การพัฒนาหรือการนำสื่อนวัตกรรมและเทคโนโลยีทางการศึกษามาใช้ในการจัดการเรียนการสอน ข้าพเจ้านิเทศ กำกับติดตาม ประเมินผลการจัดการเรียนการสอนของครูในสถานศึกษา ส่งเสริมการวิจัยในชั้นเรียน และจัดให้มีการประกันคุณภาพการศึกษาภายในสถานศึกษาอย่างเป็นระบบ 2. ด้านการบริหารจัดการสถานศึกษา ข้าพเจ้าบริหารจัดการสถานศึกษาให้เป็นไปตามกฎหมายระเบียบ ข้อบังคับ นโยบาย และตามหลักบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดี โดยพัฒนาด้านการบริหารงานเป็นไปตามกรมส่งเสริมการเรียนรู้ และสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดหนองคายกำหนด จัดให้มีหรือมีการส่งเสริมการเรียนรู้ตลอดชีวิต การเรียนรู้เพื่อพัฒนาตนเอง และการเรียนรู้เพื่อคุณวุฒิตามระดับที่พัฒนาคุณภาพผู้เรียน ผู้รับบริการหรือประชาชนทั่วไปอย่างหลากหลาย จัดให้มีระบบดูแลช่วยเหลือผู้เรียน และให้ครูกำกับติดตามดูแลช่วยเหลือผู้เรียนอย่างสม่ำเสมอ ด้านที่ 3 ด้านการบริหารการเปลี่ยนแปลงเชิงกลยุทธ์และนวัตกรรม ข้าพเจ้ากำหนดนโยบาย กลยุทธ์ การใช้เครื่องมือหรือนวัตกรรมทางการบริหาร มีการจัดทำแผนพัฒนาการจัดการศึกษา แผนปฏิบัติการประจำปีที่สอดคล้องกับมาตรฐานผ่านงานบริหาร โดยคำนึงถึงประโยชน์และความคุ้มค่า และมีการนำไปปฏิบัติจริงบรรลุผลตามเป้าหมาย และมีการริเริ่มพัฒนาสร้างหรือนำนวัตกรรม เทคโนโลยีดิจิทัลมาใช้ในการพัฒนาสถานศึกษา ด้านที่ 4 ด้านการบริหารงานชุมชนและเครือข่าย ข้าพเจ้าสร้างและพัฒนาเครือข่ายเพื่อพัฒนาการจัดการเรียนการสอน เช่น โรงพยาบาล โรงเรียน องค์การปกครองส่วนท้องถิ่น เครือข่ายพัฒนาผู้เรียนและครูโดยทำบันทึกข้อตกลง MOU สร้างและพัฒนาเครือข่ายเพื่อพัฒนาการเรียนรู้ของผู้เรียนหรือผู้รับบริการ และพัฒนาสถานศึกษาให้ร่มรื่น น่าอยู่ น่าเรียนรู้ และปลอดภัย อีกทั้งให้บริการด้านวิชาการแก่ชุมชน และดำเนินการงานจิตอาสาต่อชุมชนในพื้นที่ ด้านที่ 5 ด้านการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ ข้าพเจ้ามีการพัฒนาตนเองและวิชาชีพอย่างสม่ำเสมอ เช่น เข้าร่วมหลักสูตรนักบริหารการเปลี่ยนแปลง กรมส่งเสริมการเรียนรู้ รุ่นที่ 3 เข้าร่วมการประชุมเชิงปฏิบัติการจัดทำคู่มือการจัดโครงการค่ายเยาวชนเสริมสร้างคุณภาพชีวิตเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม และคู่มือการจัดโครงการทักษะการเอาตัวรอดในโลกยุคใหม่ โดยสำนักการลูกเสือ ยุวกาชาด และกิจการนักเรียน สำนักงานปลัดกระทรวงศึกษาธิการ เข้าร่วมประชุมชี้แจงแนวทางการจัดการเรียนรู้ สำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดหนองคาย เป็นต้น และส่งเสริมสนับสนุนให้บุคลากรในสถานศึกษาได้มีการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ มีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ทางวิชาชีพ PL ซึ่งผู้บริหารสถานศึกษามีส่วนร่วมและเป็นผู้นำในการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ทางวิชาชีพ ส่วนที่ 2 ข้อตกลงในการพัฒนางานที่เป็นประเด็นท้าทายในการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ครู และสถานศึกษา สภาพปัญหาของผู้เรียน ครู และสถานศึกษาพบว่าผลสัมฤทธิ์ของนักศึกษาหลักสูตรการศึกษานอกระบบระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช 2551 ย้อนหลังทุกปีการศึกษาพบว่าผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนอยู่ในเกณฑ์ต่ำกว่าเกณฑ์ขั้นต่ำของระดับประเทศ ครูขาดทักษะในการพัฒนาตนเอง โดยใช้เทคโนโลยีและการเชื่อมโยงกับระบบฐานข้อมูลของสถานศึกษา จากสภาพข้างต้น ข้าพเจ้าจึงกำหนดประเด็นท้าทายเรื่อง การพัฒนาและยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนผู้เรียนหลักสูตรการศึกษานอกระบบระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช 2551 ผลการปฏิบัติงานตามข้อตกลง เชิงปริมาณ จำนวนผู้เข้าสอบวัดผลสัมฤทธิ์ปลายภาคเรียน หลักสูตรการศึกษานอกระบบระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช 2551 ปีการศึกษา 2/2566 จำนวนผู้เข้าสอบร้อยละ 78.61 เพิ่มขึ้นจาก ปีการศึกษา 1/2566 จำนวนผู้เข้าสอบร้อยละ 69.66 โดยจำนวนผู้เข้าสอบเพิ่มขึ้นร้อยละ 8.95 และพบว่าผู้สอบผ่านวัดผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนภาคเรียน 2/2566 สอบผ่านเกณฑ์ร้อยละ 54.60 เชิงคุณภาพ การพัฒนาการบริหารจัดการสถานศึกษาและคุณภาพการศึกษาของสถานศึกษาให้เกิดการเปลี่ยนแปลงในทางที่ดีขึ้น หรือมีพัฒนาการมากขึ้น รายงานผลการปฏิบัติงานตามข้อตกลงในการพัฒนางาน PAA สำหรับข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ตำแหน่งผู้บริหารสถานศึกษา ประจำปีงบประมาณ พุทธศักราช 2567 ของนายสัญญา ลิธรรมา ผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอสังคม สังกัดสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดหนองคาย ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ ขอบคุณค่ะ